สวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Muteru นะครับ วันนี้นะผมจะมาที่อำเภอชุมแสงเนาะจังหวัดนครสวรรค์ครับ เขามีช่วงงานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะเออแต่ว่า
มีงานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่
ต้องมาที่นี่ให้ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยดังมากแล้วก็มุมถ่ายรูปอย่างเยอะนะครับ รวมไปถึงสถานที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นสถานที่ที่เคยถ่ายทำละครเรื่องกง กงกรรม
กงกรรม
กงกรรมมันจะพูดกงเกวียนอยู่เลยเลย นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูด้านในนะครับ ว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่เมื่อกี้นะนั่งรออยู่ที่สถานีรถไฟครับทุกคนแล้วปรากฏว่า มีเสียงตามสายลอยมาเขาบอกว่าคนที่เกิดปีมะแม จะต้องไปแก้กรรมเพราะว่าชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ชงร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแก้กรรมหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมโอเคฮะ ก่อนที่จะเดินทางไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กับช่อง Muteru ของเราด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ ช่องเปิดใหม่ของเรานะครับ อ้าวไม่ไปเหรอ
ไป
อ๋อ
เตรียมเงินไว้ก่อน
อ๋อครับคุณภรรยาบอกให้เงินมาหนึ่งร้อยบาทนะครับแก้ชงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วพิธีกรรมอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยว ให้คุณภรรยา เป็นคนช่วยนะครับในการถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะครับ มีค่าตัวชาเขียวหนึ่งแก้ว น้อยไปเหรอสองแก้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ รถเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ เดินก่อนนะครับ โอเคฮะตอนนี้อยู่ที่ชุมแสงนะครับ ด้านหลังเป็นงานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ ซึ่งน่าจะหมดวันพรุ่งนี้ เธอพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
พรุ่งนี้วันที่แปด
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับงานหมดละ ว้าว กลางวันร้อนมากนะครับทุกคนใครจะมาก็เตรียมร่มมาด้วยนะครับมีเวลาถึงพรุ่งนี้นะ
น้องน้ำตาลถึงแฟน
ฮะ เออ ค่ะ โอเคฮะ
แค่ไปส่ง
ว้าว เดี๋ยวผมไปดูวิธีการแก้ปีชงก่อนนะครับว่าเมื่อกี้ที่เขาประกาศเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแก้ปีชงนิดนึงนะครับหนึ่งร้อยบาทตามที่เขาประกาศเดี๋ยวลองสอบถามเขาดู ดนตรีมันดังมากจะได้ยินไหมเนี่ย
ต้องลองดู
อ่าเราลองดูเราลองดู
ไปก่อนนะคะ
ครับเห็นเมื่อกี้ประกาศอยู่ใช่ตรงนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาเอาไปจุดธูป คนละหกกระบอกไปขอแม่พระเจ้าแผนก่อนนะโชคโชคลาภนะใช่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปแก้ตามความเชื่ ของ
แล้วก็
คนจีนนะ ศาสตร์จีน
คือคือคนคะ เขียนชื่อ เขียนชื่อก่อน อันนี้ใส่ในกล่อง อันนี้คุณตี อ่าอันนี้คุณเสกคุณหลวงพ่อพัดแล้วนะเอาไปแขวนไว้ที่บ้านก็ ที่ดอกนะคะ ดอกสามดอก แล้วก็ ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์
โอเคฮะ
ท่านที่เกิดปีมะแมนะคะมา
เดี๋ยวเราจะทำการแก้ชงนะครับตรงบริเวณนี้
ทำพิธีแก้ชงสะเดาะเคราะห์ได้ที่สำนักงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ ชั่วคราวอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ได้นะคะผู้ที่ผ่านไปมาถ้าไม่ได้ยินเสียงนี้มาแก้ชงได้นะคะที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชั่วคราวชุมแสงนะคะ การแก้ชงครั้งละหนึ่งร้อยบาทเราจะมีวัตถุมงคลเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านและครอบครัวนะคะค่ะ เนี่ยนะยืนหันหน้าลงได้นะ แล้วก็ทำนี้นะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกสอง สาม สี่ถ่ายรูปได้นะ ก็สิบสองครั้งแล้วมาไว้ก็เสร็จพิธี คนละสิบสองครั้ง
นี่อันนี้อันนี้สามดอกแล้วครับ
สามดอกครั้งละสามข้างละสามดอกองค์ละสามดอก สิบสองครั้งคนละสิบสอง ถ้าทำของคนต้องยี่สิบสี่เอาของใครก่อนบอกชื่อมาเลย ของนางสมาน อ่าประมาณสมานก่อนแล้วถือมาหนูถือให้ อ่าแล้วเนี่ยยืนเนี่ยหันหน้าไปล่องใต้ ยืนอย่างนี้ตรงนี้ ทำแบบนั้นทำแบบที่
เราทำการแก้ชงนะครับ
เนี่ย ส่งที่ไล่ออกไปมือเออ
เอ่อ ไหว้เทพเจ้าองค์ละสามดอกนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็อธิษฐานเนาะ
ก้มต่ำๆหน่อยถึงหาเลยเออ นับสิบสองครั้ง ทุกเดือนน่ะปีมีสิบสองครั้งออกได้ทุกเดือนเลยปีหน้าก็เฮงเฮง ปีจอห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปีมะโรงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อท่านได้ยินเสียงท่านเกิดปีไหนมาแก้ชงได้นะคะที่ สำนักงานเจ้าพ่อเจ้าแม่ชั่วคราวอำเภอตกเลยก้มต่ำๆสองสิบสองครั้ง
สิบสองครั้งครับ
จ้าหันหน้าไปที่ใต้ แค่นี้นะคะ จ้า เขียนชื่อนามสกุลเลย
เดี๋ยวเราก็ไว้นี่เลยเหรอครับ
เอาไว้ในนี้ค่ะเดี๋ยวทางพ่อทางคณะกรรมการก็ให้คุณพ่อทำ
ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับอันนี้สำหรับการ
ตอนนี้แก้ชงแล้วเนี่ย
แก้ชงนะครับ ปีมะแมเขาบอกว่าแก้ชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำตามขั้นตอนนะเมื่อกี้ ก็สำหรับใครที่ดู คลิปเราอยู่นะครับมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมตรงนี้นะครับงานน่าจะสิ้นสุดที่วันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็น่าจะพบกันอีกทีก็คือปีหน้าเลยนะครับในการแก้ชงนะครับโอเคครับเมื่อกี้บรรยากาศรอบๆน่าจะโอเคแล้วนะฮะ
สุขภาพแข็งแรง
ตรงนี้เสียงดังเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นดีกว่าไป
ไปจุด
เมื่อกี้ก็ไปทำพิธีการแก้ปีชงนะครับเขาบอกว่าปีมะแมเนี่ยแบบชงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน
ใช่
ก็เลยต้องทำพิธีการแก้นะฮะซึ่งเป็นศาสตร์ของจีนเนาะ เป็น
ความเชื่อ
เป็นความเชื่อของคนจีนนะครับซึ่งผมเองก็ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับก็ลองดูนะครับมาทำให้ทุกคนเห็นว่าแต่ละความเชื่อนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ก็พิธีการต่างๆผมก็ทำไปนะครับก็คือเราก็บริสุทธิ์ใจนะฮะ ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าบริสุทธิ์ใจก็ทำได้นะครับทำได้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเราทำแล้วเราสบายใจนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูช่อง Muteru อยู่นะครับใครอยากจะลองทำบ้างอะไรยังไงหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สภาพเราสองคนแบบยับเยินมาก
ร้อน
<laughs> ร้อนนะฮะ
หน้ามันเหงื่อแตก
ใช่เพราะว่าเราขึ้นรถไฟมานะครับอยากลองแบบเดินทางนะขี่รถยนต์ไปจอดที่สถานีรถไฟ หนองปิง จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็นั่งรถไฟมาที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์ใหม่นะครับส่วนใครอยากจะรู้รายละเอียดเต็มๆยังไงก็ไปกดติดตามช่อง มีฟอง Channel นะครับมีอยู่นะครับว่าท่องเที่ยวยังไงบ้างนะครับ อาจจะเป็นช่องหลักของผมนะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Muteru นะครับ มีความเชื่อเป็นสิ่งที่ดีครับทุกคนแต่ต้องเชื่ออย่างมีสติครับผมสวัสดีครับ